เกิดอย่ามองกัน คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆลืมหมดแล้วรักคุณรู้จัก ผู้หญิงเขารักแรงทำไมแล เชื่อชาเชื่อนแช หน้าตบแท้ผู้ชาย ก่อนฉันยังไม่รัก คุณกลับชอบพูดจาก็เพราะปากหวานไม่นาย พอฉันหลงรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับทำลายจิตใจฉันลง คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกยิงให้งวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มหลงถึงคุณ เต้นสิกา เอฟ ซี คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนหลายใจ ฉันทนไม่ไหวแน่ๆลืมหมดแล้วรักคุณรู้จัก พอยิงเขารักแกงทำไมล่ะ เชื่อชาเชื่อนแช หน้าตบแท้ ผู้ชาย ก่อนฉันยังไม่รัก คุณกลับขอหลอกพูดจาก็เพราะปากหวานไม่นาย พอฉันลองรักคุณรักอย่างงมงายคุณกลับทำลายจิตใจฉันลง คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาลวงมาหลอกยังไงหวยงง ต่อไปฉันคง เลิกลุ่มห ลงถึง คุณ ขอบคุณค่ะที่ไม่ลุกขึ้นหนี
เฉพาะหมุนเฉพาะหมุนนั่นแปดร้อยรอบเลย <laughs>
เวียนหัว
ไม่อยากเป็นแปลงสีฟัน
ขอบคุณค่ะสำหรับแบงค์พันนะคะ ย่า ที่รอวันทิ้งลงตะกร้า ไม่ใช่ว่าใจด้านช้าเจ็บปวดขึ้นมาใครจะดูแล ขอเวลากันหน่อย คอยนะถ้ารักแน่ๆ ไม่ใช่ว่าจะไม่แคร์ถ้าใจเธอแน่มันก็โอเค ผิด เฮ้ยผิด ผิดเพลงแล้ว ขอบคุณค่ะ
ร้องไปแกจบเพลงเลยเพิ่งบอกว่าปิดเพลง
ล็อกล็อก ไม่อ่านหมุนเลยทีนี้
ได้ดองได้ดองซองเพลงกลึงมากว่าเปื่อนเลยนี่
อยากเห็นหัวใจของเธอ อยากเจอสิ่งที่เป็นเหมือนใหม่ ทุกวันเธอควงคนใหม่วันนี้เปลี่ยนใจมาให้สัญญา ไม่อยากเป็นแปลงสีขวัญ ที่รอวันทิ้งลงตะกร้า ไม่ใช่ว่าใจด้านช้าเจ็บปวดขึ้นมาใครจะดูแล ขอเวลากันหน่อยอ่ะคอยนะถ้ารักแน่ๆ ไม่ใช่ว่าจะไม่แค่ ถ้าใจเธอแน่มันก็โอเค ส่วนลึกก็ยังนึกหวาน พลาดพลังล้มลงเกเก กลัวรักที่มันหักเหหัวใจพังเพลเป็นแปลงสีขวัญ เออ เออ
เอาหมุนที่ก่อนลาหมุนที่ก่อน
เวียนหัวแล้ว โอ้ โอ้ อยากเห็นหัวใจของเธอ อยากเจอสิ่งที่เป็นเนื้อใน ทุกวันเธอควงคนใหม่วันนี้เปลี่ยนใจมาให้สัญญา ไม่อยากเป็นแปลงสีขวัญ ที่รอวันทิ้งลงตะกร้า ไม่ใช่ว่าใจด้านช้าเจ็บปวดขึ้นมาใครจะดูแล ขอเวลากันหน่อยนะ คอยนะถ้ารักแน่ๆ ไม่ใช่ว่าจะไม่แคร์ถ้าใจเธอแน่มันก็โอเค ส่วนลึกก็ยังนึกวาด พลาดพลังล้มลงเกๆ กลัวรักที่มันหักเหหัวใจพังเพเป็นแปลงสีขวาน
จะ
ช่วยอะไรไม่ได้นะคะ
เอาพวงมาลัย
คุณค่ะ
นอกจากพวงมาลัยแล้วนอกจากพวงมาลัยใครยาดุมมันก็ได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะเอ้ยยาลันซะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> กี่โชว์รองมากว่าเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
รองอีจอบเพลงเนี่ยเพิ่งบอกดอก
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ยา
ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ครับผม
ไปเจ้าแม่แค่สามปางค่ะ
ครับผม หลังจากนี้คุณดวงดาวสกาวควรทงเตรียมไว้ด้วยนะฮะ
งานเทศกาลผ่านมา แค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักกัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมัน พิรม มีของขวัญให้มา เป็นผ้าเช็ดหน้า กับโบผูกผม ที่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงต้องก้ม สายตาคมเมื่อพี่จ้อง งานวันออกพรรษา ผ่านมาละสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้า และลืมดอกฟักทอง ไม่หัน มาเลี้ยวเกี่ยวข้อง โบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ลืมคำมันละสัญญาบอกว่าลืมคำมันละสัญญาบอกว่าออกพรรษานั้นแล้วสิขอน้องแต่งงานขึ้นสู่บ้านหญิงสาวแต่งเป็นเอาโบสำน้องสุนวลละมวนหูฟังแล้วเสียงยังว่าวละติดหูน้องอยู่เสียงยังว่าวละติดหูน้องอยู่ให้พี่บอกให้รู้เป็นวันน้องจริงใจผูกรักไว้ด้วยโบรักสีดำเลยบ่จดบ่จำไม่ใส่ใจชายนั้น ถึงวันนัดหมายชายมาเลยไม่เห็นหน้าเหมือนว่าฝันฝัน จะมองหนุ่มไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้น มีหนุ่มละเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันละไม่เคยสายตาถึงว่าน้องจริงจริงไม่ใช่ดอกนา ด้วยใจฉัน รักมันไม่เสื่อมศรัทธา ยังจำและคำมันสัญญาตราบชีวานี้ยังจดจำมองโบผู้ผมเป็นผมโบสีชมพู แต่โบผูกที่หนู เป็นโบ สีดำผูกไม่มีทางแก้ รักแท้ที่คงไม่จำเพียงผูกพันผูกพันของสัญญายังหาไม่เจอ ฟันขันก็ละมาหาว่าเวฟันขันก็ละมาหาว่าเว อุกเกเรคาดีเสียงดังไปอยู่ใส่นอนบ่ได้แต่ใครรักมันกินน้ำตารินตกหมอกบ่อยสงสารเมือง เดือนเลื่อนไปเป็นปีเป็นปีก็ไม่มีความหวัง อักษรรักปักผ้าเช็ดหน้าก็ยัง รูปหัวใจปากกลางหัวใจคู่ผูกช้ำทุกคืน ของฝากจากเขา ให้เรามารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่นโบใส่ผมผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาส่ง นักปลาฉันเจ็บฉันช้ำ นักปลาฉันเจ็บฉันช้ำโบรักสีดำแล้วบอกมนสักตัวข้าบอกคนไม่เคยยินเสียงเบาก็จริงจังน้องน้ำตาคนเคยตัวใจรักเขาลงคอยว่าใจกลุ่ม หัวใจ กลุ่ม ขอบคุณค่ะ เจเน็ตเจเน็ตเขียว เจเน็ตเขียวค่ะ เด็กที่รำกิน เด็กรำกิน เสียง เอ เอ เศร้าซึมแล้วยาก เอ่ย โอ้สาวกันซึม เศร้าซึมและยาก เอ่ย เส้นทาง ยาว รู้ เรื่องราวและ ใจ ไกลบ้างจะรู้ เรื่องราวและ ใจ นะ ศิลปินเขา ทั่วหน้า เกิดมาเพื่อให้ความเพลิดเพลิน รำเต้นตะลที่ยังอายเขิน ขอเชิญมารำเต้นตะลที่ยังอายเขินห่วงที่ฉันยังเข้ามาความเพลิดเพลินขอเชิญทางด้านหน้าเวที แฟนเพลงอยู่ไหน ช่วยมาให้ แฟนเพลงอยู่ไหน ช่วยมาให้ ทางปี มาสิมามาเต้น สองที คืนนี้ไม่หายใจเศร้า ด้วยจังหวะมันมัน เต้นกันและด้วยเพลงกันตรึม เดน ที่ยังชอบ ขอเพียงแรงใจ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ่า
ค่ะ ค่ะค่ะขอขอบคุณมากนะคะ
รับพวงมาลัยครับรับพวงมาลัย
ค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
สนุกมากนะครับค่ำคืนนี้ นักร้องแต่ละท่านก็จัดเต็มมาเลยนะครับสำหรับงานนี้ นะฮะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะแม่ยกแม่ยก ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุณดวงดาวสกาวควรทงเตรียมพร้อมได้เลย
ขอให้ทุกคนรวยรวยรวยนะคะ
สาธุสาธุสาธุครับผม
พร้อมกับนักร้องค่ะ
อ่าเจ้าหน้าที่เก็บมาลัยนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอแล้วครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างเวทีเลยครับนี่ข้างเวทีเลยข้างเวทีเลย พวงมาลัยเยอะแยะมากมายนะครับเอาละครับ นักร้องท่านต่อไปนะครับคุณดวงดาวสกาวควรธงจำแทบไม่ได้เลยนะ <laughs> มาในผลงานเพลงเด็กท้องนาและก็สาวนาสั่งแฟนครับผม
ชีวิตเด็กท้อง เกิดมา ท่ามกลางสายลมแสงแดด กับพี่น้องลูกสองสองคนฟ้าแฝดท่ามกลางสายลมแสงแดดที่แผดเผา หลัง เช้าตื่นตอนบ่าย แดดไทยไปทุ่ง ดำกา โคลนตามพายชายนายชายนา ดำสวมตำใส่ข้าวาสนา พา เด็กท้องนา เกิดมา ตากแดดร้อนร้อน ก็อก ใครจะว่า ช่างเขาว่าเรามันจน เกิดมาทั้งที กลัวอะไร เรื่องจน ชีวิตเด็กท้อง ศึกษาก็เพียงแค่ชั้นป สี่ อักษรตัวงอถึงห้อแล้วน้อง จนข้นแค้น ไม่ใช่ ปริญญา ชีวิตเด็ก ท้อง ศึกษาก็เพียงแค่ชั้นป สี่ สอนตัวงอถึงห้อ แล้วน้อง จะจนก็แค่ ไม่ใช่ ปริญญา เวลามาเยี่ยมบ้านนาบางเด้อพี่เด้อ อย่ามัวไปเออแสงไฟในเมืองทางทาง อย่ามัวไปจับ น้องคนดัง แล้ว ได้ ใคร เขาเขาเขา อย่าลืมบ้าน แดงตัว เจอสาว ได้เท่าไรแล้วพี่ พ่อของพี่บน จะกลับบ้าน จะได้ไหม หากพี่กลับมา ตาตาตาฝากน้องบ้างเด้อ ให้คอย นัก ยังมีเสื้อใหม่ จะพาหญิง ไปน้ำน้ำไป
ปรบมือ จำไม่ได้เลยอย่าพอใส่ชุดนี้ก็ถึง เอาพวงมาลัยพวงมาลัย